มันมากแม่ ดีไม่ไหว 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 ดีดีไม่ไหว มันไม่ไหว มันไม่ไหว มันมากแม่ ชุดไม่ไหวเล็บไม่ไหวเหวียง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 อีกไม่ไหว ฟังไม่ไหวปัวไม่ไหว มันมากแม่ แค่ที่ไหน แค่ที่ไหน เห็นแบบนี้เราแค่ที่ไหน มันต้องไหล มันต้องไหล มันมากแม่ จึงไม่ไหว จึงไม่ไหว หน้าก็ตึงเราจึงไม่ไหว ยั่วบทเฟียสไป แค่นี้อ่ะแม่
ไม้วิ่งเนี้ยมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังยังต้องวิ่งต่อไปครับยังต้องวิ่งต่อไป พี่น้องประชาชนหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะชนะ นะครับเมื่อไหร่มันจะออกไปสักทีนะครับเมื่อไหร่จะยุบสภาก็ยังอยู่อย่างนี้เราที่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอนะครับแต่ผมคิดว่าในช่วง สองพศที่ผ่านมานะครับซึ่งผมคิดว่าเราใช้เวลาไม่เต็มสองพศด้วยซ้ำอาจจะมีช่วงของการเว้นวรรคเรื่องโรคระบาดไปก็เกินครึ่งนะครับในช่วงหกร้อยกว่าวันเนี่ยเราใช้เวลาไปไม่กี่วันเท่านั้นนะครับในการยกระดับเพดานยกระดับประเด็นจากการพูดถึงแค่เรื่องตัวบุคคลมาสู่การพูดถึงเรื่องตัวระบบตัวระบอบที่มันเป็นปัญหาไม่ใช่แค่การเกลียดชังในตัวบุคคลแต่คือการชิงชังและต้องการแก้ไขในตัวระบบ ตัวระบอบนะครับ
ครับ
นี่คือความสำเร็จนั่นก็คือการ เข้าถึงแก่นของตัวปัญหานะครับเข้าถึงแก่นของประเด็นที่เป็นปัญหาไม่ใช่เข้าถึงแค่ฉากหน้าและตัวละครที่แสดงอยู่ข้างหน้าเท่านั้น
ครับครับโอเคน่าสนใจอ่ะกลับมาที่คุณณัฐวุฒิบ้างณัฐวุฒิอย่างที่ครูใหญ่บอกเองว่า คุณณัฐวุฒิก็ผ่านประสบการณ์มาก่อนในการต่อสู้ตั้งแต่พฤษภาสามห้ามาจนถึงพฤษภาห้าสามการต่อสู้กับระบอบเหล่านี้มันก็ยาวนานและในปีที่ผ่านมาคุณณัฐวุฒิก็ออกมาเคลื่อนไหวนะในนามแกนนำอหตก็มีคาร์บงคาร์ม็อบประเมินยังไงฮะในปีหกสี่รวมถึงอาจจะบวกตอนก่อนหน้านี้มาก็ได้เราจะประเมินตัวเองยังไงและจะมองไปข้างหน้ายังไง ในการต่อสู้
ผมดีใจที่ได้ยินครูใหญ่ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องเนี่ยนะครับเขาพูดถึงการต่อสู้ในยุคของพวกเขาว่าเป็นการวิ่งมาราธอน เพราะว่าผมมอง กันและเคยพูดคำนี้มาในหลายๆวาระที่แสดงความเห็นถึงสถานการณ์การต่อสู้ของคนหนุ่มสาวในปัจจุบัน
ครับ
ทีนี้ถ้าหาก